กลับมาสู่ในช่วงสุดท้ายของการตั้งวงคุยกับพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดนะครับ ก็ได้เห็นถึงการทำงานของคนรักแม่กลอง เขารักกันแบบไหน มีวิธีการจะทำให้ที่ที่เขารักเนี่ยยังเป็นที่ที่น่าหลงไหลอีกต่อไปได้อย่างไรนะครับ ขอถามคุณบุญล้อมก่อนนะครับ ในช่วงนี้ ในส่วนของโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การทำงานกับรวมกับกลุ่มของคนรักแม่กลองเนี่ยมันมีส่วนที่จะหนุนเสริมยังไงและโครงการบ้านมั่นคงนี่คืออะไรครับ
มีส่วน ในส่วนที่ว่าเสริมหนุนยังไงคือเราก็มาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน คนรักแม่กลองก็เหมือนว่าเราก็ต้องมองเรื่องระบบ อของในพื้นที่ ว่ามันจะทำยังไงให้มันสอดคล้องบ้านมั่นคงนี่เราทำก็ยกพื้นไม่ได้ถม เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตน้ำ
อืม
น้ำขึ้นน้ำลง
อืม
บ้านมั่นคงของเราไม่ได้ถมดินนะ ถ้าเราจะเป็นตัวชี้วัด
ครับ
ว่าคนจนเนี่ยสามารถรักษาระบบนิเวศได้การจัดการเรื่องขยะได้เขามีทุนของเขา
อืม
มีการจัดการเป็นเพราะตอนนี้ส่วนมากที่เขามองภาคประชาชนเนี่ยคือการจัดการจะไม่เป็นระบบ
อื
อืม
ไม่มีการทำงานเชื่อมโยงเครือข่าย
ม ครับ
ไม่มีการทำงานทำแผนเป็นแต่เอางบประมาณมาเป็นแต่บ้านมั่นคงตัวนี้ได้ พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย สามพื้นที่ในจังหวัดสมุทรสงครามเราสามารถไปแตะงบประมาณมาห้าสิบกว่าล้าน ที่สิทธิของชาวบ้าน
อืม ครับ
จะต้องไปแตะได้จ้ะ
อืมคือว่าชาวบ้านก็ทำเองได้ถ้าอย่างนั้นก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นตรงนี้และการทำงานร่วมกับคนรักแม่กลองนี่ก็ทำให้การ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือเวลาเวลาอย่างกรณีบ้านมั่นคงเนี่ยครับจะมีปัญหาเรื่องว่าเอ๊ะเราจะสร้างสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ที่มันมีระระบบนิเวศอ่อนไหวอย่างเงี้ยครับทางประชาคมคนรักแม่กลองก็ทำข้อมูลเนาะว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถจัดการได้ในเรื่องของผังเมืองในเรื่องอะไรเนี่ยเพราะว่าถ้าระบบจัดการชุมชนผ่านกระบวนการบ้านมั่นคงเนี่ยมันชุมชนต้องแลกเปลี่ยนต้องประชุมต้องหารือต้องมีการจัดการภายในชุมชนมันไม่ได้อยู่ดีๆให้ชาวบ้านย้ายเข้าไปอยู่แบบบ้านเอื้ออาทรที่แบบว่าร้อยพ่อพันแม่ย้ายเข้าไปแต่ว่าชาวบ้านนี่เขามีกระบวนการรวมตัวมีการพูดคุยวางระบบการจัดการขยะการจัดการชุมชนพวกนี้เขาก็จะมีระบบการจัดการซึ่งเราในในฐานะประชาคมคนรักแม่กลองเราก็เข้าไปหนุนเฮ้ยถ้าจะทำชุมชนแบบนี้ต้องมาแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้เรื่องอะไรบ้างที่เราต้องคุยกันอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ในบ้านได้เลย
ประสานงานเป็นไปได้ ง่ายขึ้น
ขาดการมีส่วนร่วม
อ่ามันก็จะขาด
การมีส่วนร่วม
ความมีส่วนร่วมของการคิดร่วมกัน
อืมครับถ้าที่ฟังดูได้ยินหลายคำเหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะคำล่าสุดในการมีส่วนร่วมเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญไหมฮะของประชาคมคนรักแม่กลองในการขับเคลื่อนงานต่างๆ
มี พี่เจ๊ต่อ
มันก็คือแก่นสารเลยละเพราะว่าถ้าเราไม่รู้สึกว่านี่เป็นธุระของเราเนี่ย
อืม
เราก็จะชี้ออกไปนอกตัวหมดเลย เป็นหน้าที่ของคนนู้นคนนี้ไงครับ เสร็จแล้วมันก็จะนำมาซึ่งความไม่สมดุลไม่ลงตัวกัน มันก็ไปสร้างความขัดแย้งภายหลัง ถ้ามีส่วนร่วมตั้งแต่แรก เราจะเห็นว่าบ้านเอื้ออาทรก็คือเป็นแท่งคอนกรีตเหมือนรังนกกระจอก ไปตั้งอยู่ในนาเกลือ ในขณะที่คนขาดที่อยู่อาศัยนั้นอาจจะมีชีพประมงต้องอยู่ติดคลองติดน้ำ
ครับ
นะซึ่งบางตำบลอาจจะขาดแคลนแค่ยี่สิบหลังคาเรือนก็ไปทำตรงนั้น ไม่ใช่เอามารวมกันเป็นคอนโดฝักข้าวโพดแบบในกรุงเทพมันไม่ใช่ไง
อืม มันไม่เข้ากับวิถีชีวิต
อ่าเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมเนี่ยจำเป็นก็คือมันเป็นการเคารพความเป็นมนุษย์ที่เสมอกัน
ครับ ครับ
พวกเราชาวบ้านประชุมนี้ล้อมวงกลมประจำไม่ได้ <laughs> มีประธานเว้นแต่สถานที่มันบังคับจริงๆนะ
อืม ฮะ บทเรียนในการทำงานที่ผ่านมา สิบ ปีกว่าๆนี่นะครับ ของคนรักแม่กลองเนี่ย คุณปัญญาพอจะสะท้อนให้เห็นไหมครับ
ก็บทเรียนผลสำเร็จที่ทำมา แรกๆเลยก็มีเรื่องเรือน้ำมันน้ำมันเตา ขนน้ำมันผ่านแม่น้ำแม่กลอง นะแล้วก็มีเรื่องโรงฆ่าหมู นะที่เราต่อสู้เรื่องโรงแค่หมูแล้วก็เรื่องทางลัดสู่ภาคใต้เรื่องแหลมผักเบี้ย
ครับ
นะซึ่งมี
ไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าอีกหลายๆเรื่องที่เรารวมตัวกันต่อต่อสู้นะเพราะว่าสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาแล้ว ถ้ามาอยู่แล้วเราไม่สุขแน่อาจจะอยู่ร้อนนอนทุกข์ นี่เราจะทำยังไงให้อย่างเรื่องบ้านมั่นคงก็เหมือนกันแพร่อำแดงมีปัญหาเราก็มาสร้างเครือข่ายพี่บุญล้อมไปช่วยพี่บุญล้อมมีปัญหาเราก็ต้องไปช่วยกันเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเป็นการเป็นการเสริมหนุนกัน
อะไรฮะที่ทำให้ความเข้มแข็งของคนรักแม่กลองเนี่ยถึงถึงถึงมาได้อย่างนี้
ก็รายการคุณชื่ออะไรอ่ะพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดใช่ไหม
อืม
คนแม่กลองเนี่ยมันอยู่ง่ายเลี้ยงง่าย
<laughs>
ใช่
ไม่ทะเยอทะยานนี่มันคือแก่นของสังคมไทย
อืม
ครับ
นะมีกติกาสังคมไม่ใช่เอากฎหมายของพวกแองโกลแซกซอนมาสวมใส่เรา เราเป็นผู้อยู่ง่ายเลี้ยงง่ายไม่ทะเยอทะยานแต่เราจะทำให้สมดุลกับโลกาภิวัตน์ซึ่งเป็นผู้อยู่ยากเลี้ยงยากทะเยอทะยานเนี่ย
ครับ
ยังไงอยู่ร่วมให้สอดคล้อง เราไม่ว่าแต่เราหาสมดุล
อืม
นะเราต่อสู้ด้วยเหตุผลของเราใครจะว่าเราอะไรก็ไม่เป็นไร นะแต่เราก็คงได้ทำอะไรทิ้งไว้บ้าง
อืม
ใช่
กลับมาสู่รา
ไม่ได้หายใจทิ้งไป
ค่ะ
กรากของเรา
อ่า
ผม
นะฮะ
ใช่รากเหง้าเรามีรากเหง้า
ผมคิดว่าประชาคมคนรักแม่กลองเราเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเหมือนการสร้างการเมืองภาคพลเมืองเพราะคำว่าพลเมืองคือพละกำลังของบ้านของเมือง
อืม
เพราะประชาคมคนรักแม่กลองเนี่ยคือเป็นพละกำลังของเมืองแม่กลอง
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเราสร้างการเมืองภาคพลเมืองดีเนี่ยเราจะได้นักการเมืองที่ดี แต่ถ้าการเมืองภาคพลเมืองอ่อนเราจะได้นักการเมืองที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแม่กลองเราเนี่ยเราคิดว่าประชาคมคนรักแม่กลองเราเนี่ยจะต้องสร้างพละกำลังของบ้านของเมืองเราเราคิดอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ
ครับ ครับ คนรุ่นใหม่ครับ อยากเห็น แม่กลองในอนาคตเนี่ยฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ
คือผมว่าจริงๆแล้ว ผมเติมนิดนึงคือว่าจุดเน้นสำคัญของคนแม่กลองที่ร่วมมือกันมามันคือเรื่องของความรู้ที่เราพยายามสร้างเพราะว่าคำถามสำคัญก็คือว่าเด็กคนหนึ่งจะรักแม่กลองได้ยังไงคนคนหนึ่งจะรักแม่กลองได้ยังไงไอ้จิตสำนึกนี่หน้าตาเป็นยังไงคือผมเชื่อว่าจริงๆคนเกิดมาเนี่ยไม่ได้มีจิตสำนึกติดตัวมาตั้งแต่ต้นหรอกครับแต่ว่าที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเขารักเพราะว่าเขารู้ไงครับว่ามันสำคัญกับเขายังไงซึ่งสิ่งสำคัญที่เราที่เราอยากให้เกิดคือเราอยากให้คนแม่กลองทั้งหมดเนี่ยรู้จักแม่กลองในมุมที่ไม่ใช่มุมที่นักท่องเที่ยวหรือคนอื่นรู้แต่ในมุมที่พวกเราอยู่เป็นอยู่กันมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันคือผมเชื่อว่าถ้าทุกคนรู้แล้วเดี๋ยวทุกคนจะรักเองแต่อย่าไปเรียกร้องหาความรักโดยที่เขายังไม่รู้เหมือนกับถ้าเราอยากจะรักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องรู้จักเขาให้ดีที่สุดครับคือถ้าเราจะรักแม่กลองเราก็ต้องรู้จักแม่กลองให้ดีที่สุดแล้วถ้าเรารู้จักแล้วคงไม่ต้องไปเรียกร้องหรอกครับว่าเขาจะรักหรือไม่รัก
อืม การเรียนรู้
ครับ
เพราะว่าเมื่อถึงเวลาผมว่าเขารักเองอนาคตผมก็อยากเห็นคนแม่กลองครับรู้จักเมืองแม่กลองให้มากมีความรู้มีข้อมูลเข้าใจความเป็นความเป็นมาความเป็นอยู่และความเป็นไปของคนแม่กลอง
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าอนาคตเราไม่ต้องมานั่งรณรงค์บอกว่าให้ทุกคนมารักแม่กลองแต่ว่าทุกคนจะรักแม่กลองจากจากหัวใจครับผมผมเชื่ออย่างนั้น
ครับ ครับคนรุ่นนี้มองอนาคตของคนรุ่นใหม่ พอจะไปได้ไหม <laughs> ก็น่าจะไปได้อยู่นะ
คือผมว่าประชาคมคนรักแม่กลองมันไม่ใช่มีแค่เราแค่นี้ไง
ใช่
อ๋อ
ประชาคมคนรักแม่กลองคือมันแผ่
มีอีก
ไปเรื่อย
ซ่านไปทั้งทั้งพื้นที่
ครับครับ
มันไม่ได้บอกว่าประชาคมคนรักแม่กลองคือปัญญาคือสุรจิตหรือว่าคือชิสนุวัฒน์ไม่ใช่
อืม
แต่คนรักแม่กลองที่ที่อยู่กันเนี่ยมันกระจายอยู่ทุกหย่อมหญ้าที่ไหนเป็นเกิดอะไรขึ้นมามันจะมีเสียงไว้พวกนี้ออกมาให้เราต้องมารวมตัวกันที่จะจัดการบางอย่างภายใต้เหตุและผลของของการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้เนาะไม่ใช่บอกว่าคนรักแม่กลองมันต้องบอกว่า สี่ห้าคนนี้ต้องเป็นคนบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่แต่คนรักแม่กลองคือคนทุกคนของเมืองนี้
อืม อืมแล้วก็อาจจะเป็นจุดเด่นของประชาคมคนรักแม่กลองด้วยที่อาจจะไม่ได้เป็นองค์กรแข็งๆที่จะต้องเป็นคนนั้นคนนี้ใครนำอะไรไปแต่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับก็มา
ใช่ ใช่
เติมเต็มให้เรา ได้เห็นนะครับ ถึง คนรักแม่กลองเขารักกันอย่างไรแล้วน่าจะเป็นบทเรียนที่ดีๆไปสู่พื้นที่อื่นๆได้ด้วยนะครับที่สามารถที่จะรวมตัวกันขึ้นมานะครับแล้วก็ในการที่จะมีถอดบทเรียนกับสิ่งเหล่านี้ทั้งเรื่องของการทำการรู้จักตัวเองรู้จักพื้นที่ทำการศึกษามีการวิจัยท้องถิ่นสามารถที่จะไปมีปากมีเสียงต่อรองกับทางภาครัฐได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างถิ่นที่อยู่แผ่นดินเกิดของเราให้มันน่าอยู่เหมือนตอนที่เราเกิดขึ้นมานะครับสำหรับในวันนี้นะครับรายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดนะครับผมแล้วก็แขกรับเชิญทุกท่านก็คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกับพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
แล้วคลองสายรองนี่ล่ะฮะ
ก็ตามพ
ก็
ไม่ไม่บังคับก็อยู่ในพื้นที่ตามที่คลองนั้นปรากฏอยู่
รบควบคุมอาคาร
สมมติว่าคลองนั้นอยู่ในสีเขียว
ก็ห้าม
เกษตรกรรมก็เป็นไปตามสีเขียวเกษตรกรรม
ไม่ง่ายเลยนะครับที่จะทำให้กลุ่มคนจากชุมชนที่มีความแตกต่างทางอาชีพ เพศ วัย และความคิดจำนวนไม่น้อยสามารถทำงานร่วมกันได้ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมา สืบเนื่องมาจากความเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมเข้าสู่บ้านเกิดเมืองนอนนั้นเต็มไปด้วยปัญหา ที่หากพวกเขาไม่รู้เท่าทันแล้ว ก็อาจเกิดวิกฤตขั้นร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ ในสภาพนิเวศที่ซับซ้อนอย่างเมืองสามน้ำที่แม่กลองนี้ ไม่อาจจะยอมรับอำนาจในการจัดการระบบนิเวศโดยรัฐได้อีกต่อไป เพราะความซับซ้อนเหล่านี้กลับสร้างภูมิปัญญาสั่งสมแก่คนแม่กลอง ที่นักวิชาการหรือเจ้าหน้าที่เทคนิคใดๆ ก็ไม่อาจเข้าใจและสร้างนโยบายในการพัฒนาที่ลึกซึ้งได้ครับ ตัวอย่างก็เช่นการจัดการน้ำที่รัฐพยายามแยกส่วนพื้นที่กลายเป็นเขตน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม แต่พวกเขาก็ยืนหยัดหนักแน่นว่าระบบน้ำต้องผสมผสานกันครับ เมืองแม่กลองต้องอยู่กับสามน้ำจะแยกออกจากกันไม่ได้ คนแม่กลองทราบดีว่าสภาพนิเวศเหล่านี้อ่อนไหวเพียงไร และสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงมีผลต่อสังคมของคนแม่กลองเพียงไหน ประชาคมคนรักแม่กลองจึงเกิดขึ้นเพราะความรักต่อมาตุภูมิ รักต่อแผ่นดินเกิด ที่เป็นเสมือนต้นทานของชีวิตครับ พวกเขาบอกว่าเราไม่เพียงแต่รักษาแม่กลอง แต่เรารักแม่กลองอย่างสุดจิตสุดใจ อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ อย่างที่ความรักอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นแก่ผู้คนได้เช่นนั้นครับ